มตามลมมาละพายมาจับตะโก นึกนึกงังนึกงังนึกงังเออ เออนึกเอยตะเกียกตะกาย ลองหาย ประเหตุลอยเหมือนเราทั้งสี่นึกเงกเงกนึกนึกเงกนึกนึกเงกมาเดินไพรไม่เห็นจะมีใครละนะมาติดตามต้อยเป็นเวรนะซ้ำนะหรือเป็นกรรมนึกมาพลอยสัตว์ที่เลื่อนลอยจากพา รา มาสีเอ้ยนกสานังวิกา
เอาไปเต้นเนี่ย ไปเต้นน่ะ
ส่งเสียงจ้า
เอ้ย
จงน่าฟัง ว่าสานังวิกา ที่นอกวังนะมันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ที่พากรเอ่ยก็อ่อนอับมาว่าเย็นเย็นเย็นตาเย็นเย็นเย็นระยะ ลงไรไรสีกษัตรา ก็คลาใครขอสู่พงไพร พนา ดอน เออ ขอบคุณค่ะ
<laughs> มีโอกาสลงไปนะ
เอา
<laughs>
ตลก แสดงตลกหลวงพ่อเบิ่งมีอยู่สี่ร้อยนี่
นั่น นั่น
เอาบ่เนี่ย
ไปแม่
ฮะ
<laughs> ไปแม่
เอาห้าร้อยเลยบ่เนี่ย
นั่น
มีอยู่หลวงพ่อยังมือเดือเงินน่ะ
นั่น ไปแม่
เอาว่าตลกบ่ได้เลยติดติดดมได้ป่ะ
โอ้ย
เอาผู้ใดร้องเพลงหัวหน้าว่าโจได้
นั่น
มีก็อยู่สี่ร้อยนี่
ไปแม่
เอามา
ไปแม่
ลองได้บ่ผู้ใดลองได้บ่ลาบ่ลาน้อยลองได้บ่นี่
โอ้ วิ่งหนีแล้วนั่นน่ะ
เอาลองเพลงหัวหน้าเบิ่งหัวหน้าวงเฮานี่บ่โจเฮานี่ จบบ่นี่มั่นใจว่าจบบ่ เพลงหัวหน้าบ่จบเราไปก่อนเลยเนาะ เอาลองจบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ศิลป์ตลก
มุกตลกมัน
การเรื่องเขาว่าว่าศิลป์ตลกที นี่พวกหลวงพ่อก็รุ่นจนว่าเว้ย
ยืนนิ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว ต ตอนเขาเอิ้นควันอ้ายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง หัวใจเสียหลัก หัวสักสมวยถือนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่บุญหักบ่หอดจอดบ่เป็นทาง เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าลงเอิกข้างซ้ายไอจนพัง มุน น้ำตาอุ่นๆไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า หูโต ว่าไอแพ้เขา คนไม่ของเจ้า ผู้เขามา ลุน ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ หอบใจที่มันเสียศูนย์มาห่วมงานเจ้าเมื่อเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผู้แขนป้อนไข่ได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นควัน อายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา ไอได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาผู้ใดร้องเพลงนางเอกหน่อยเฮาสาวหน่อย ต้องมีอุ๋งอิงผู้ใดร้องได้เอาให้ห้าร้อยก้อนนี้กินข้าวนี่เอา ผู้ใดร้องเพลงหอบฝันมาหลังห้านได้ให้ห้าร้อยเอา มา ลูกเกิน หอบฝันมาหลังห้านถ้าร้องก็จบเอาขึ้นได้บัดนี้
ลองบ่จบเอาคืนเด้ว่าไงวะ
เอา ลองบ่จบถ้าลองจบ ได้อีกห้าร้อย โอ้ยถ้าบ่ได้ไปงานอื่นสิจ้างอยู่เลยน้องดอมต้องเพลงเพลงละสามร้อยเบิดมือคือสิมวนเว้ย
มากินแกงอันผักอีหยังก่อนผักอีหยังก่อน มีซีนบ่มีซีนบ่เจ๊
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะพับเก็บบุญมอสาม ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ได้ยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ หัวหน้าพันธามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณค่ะ
อาจารย์พ่อแหลมเล่น